ครับสวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับเช้า วันศุกร์นะครับ สุดสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับท่านครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา มีข่าวดีแล้วก็จะแจ้งให้ท่านทราบนะครับรู้สึกเป็นความภาคภูมิใจของชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาเป็นอย่างยิ่งนะครับนั่นก็คือข้าราชการพลเรือนดีเด่นหรือครุฑทองคำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะครับก็ ทางพัฒนาชุมชนเราก็ ภาคภูมิใจนะครับโดยเฉพาะท่านหัวหน้าอุทัยหอมนานนะครับหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนนะครับปีนี้ ท่านได้รับคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น หรือครุฑทองคำนะครับซึ่งก็เป็นที่น่าภูมิใจภาคภูมิใจของ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่มีข้าราชการ ดีเด่นนะครับ ของจังหวัดพะเยานี้ สามปีซ้อนนะครับ ในปีห้าสองก็คุณโชติกามิถาเจริญนะครับ ปีห้าสองก็คือผมเองนะครับยุทธภูมินามวงศ์นะครับปีห้าสามก็คุณโชติกามิถาเจริญนะครับ น้องนักวิชาการ ชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูซางนะครับแล้วก็ปี ห้าสี่นี้นะครับก็เราก็ครองแชมป์อีกเช่นกันนะครับคือ ท่านหัวหน้าอุทัยหอมนานนะครับหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ก็พวกเราชาวพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็รู้สึก ภาคภูมิใจ ที่มีข้าราชการ ดีเด่นนะครับครุฑทองคำ ชาวพชของเราเองนะครับ
ผมอุทัยหอมนานหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของจังหวัดพะเยาที่ได้ พิจารณาคัดเลือกให้ผมได้ เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากผลการดำเนินงานที่หลากหลาย แล้วก็ผลงานเป็นที่ประจักษ์เหล่านี้ ก็ได้มาจากความร่วมมือร่วมใจกันของท่านพัฒนาการอำเภอ เพื่อนพี่น้องข้าราชการพัฒนาชุมชนองค์กรเครือข่ายและภาคีการพัฒนาตลอดถึงการกำกับดูแลให้กำลังใจจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ครับผมใน การทำงาน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมา ก็จะตั้งใจทำงานให้ตลอดจนเกษียณราชการ โดยยึดมั่น ในการเป็นข้าราชการพลเรือนที่ดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
แล้วก็ ต่อมานะครับก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผลงาน การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนของกลุ่มการพัฒนาชุมชนนะครับที่ได้เข้าไป ร่วม ขับเคลื่อนนะครับเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านสถานสองนะครับ ตำบลภูซางหมู่ที่หนึ่งตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ สร้างผลงานไว้เยอะแยะมากมายนะฮะโดยมีกรมการพัฒนาชุมชนเคียงข้างกับทางชุมชนนะครับก็ปรากฏว่า ในปีนี้นะครับก็มีข่าวดีอีกเช่นกันที่น่าภาคภูมิใจก็คือ ผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำนะครับหรือผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะครับท่านผู้ใหญ่อนงวงใหญ่นะฮะ ก็ได้รับผลงานที่น่าภาคภูมิใจนี้นะครับได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดพะเยานะครับ เป็น ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำนะครับ เอาละครับสำหรับวันหยุดวันสุดสัปดาห์วันศุกร์นี้นะครับก็ ขอฝากนะครับข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับที่มหาวิทยาลัยพะเยานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านไมตรีอินทุสุด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับก็ได้จะทำโครงการ ครูผู้ดูแลเด็ก แก้วตาดวงใจของผู้ว่าราชการนะครับก็เป็นการฝึกอบรม เพิ่มพูนความรู้ให้กับผู้ดูแลเด็กนะครับทั้งจังหวัดพะเยานะครับจำนวนหกร้อยกว่าท่านด้วยกันนะครับณที่มหาวิทยาลัยพะเยานะฮะในในตรงนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนก็ได้เข้าไปร่วมเป็นวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับ กองทุนพัฒนาเด็ก ในครั้งนี้ด้วยนะครับและก็วันเย็นวันนี้นะครับทางพี่น้อง ชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา นะครับเกือบจะทั้งหมดนะครับได้เดินทาง จะจะได้ออกเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีและที่และก็ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อที่จะไปศึกษาดูงานในส่วนหนึ่งก็จะเป็นการพักผ่อน สำหรับ การทำงานในรอบปีนี้นะครับเป็นการ ร่วมพบปะสังสรรค์และการพักผ่อนท่องเที่ยวด้วยนะครับว่างั้นเถอะนะฮะก็ขอให้คณะที่เดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีและก็เพชรบุรีนะครับตอนเย็นวันนี้นะฮะกลับมาวันจันทร์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวและการศึกษาดูงานครั้งนี้นะครับสวัสดีครับ